สวัสดีดูกคนอยู่กับช่องแกงสามพลังบอวันนี้เรามาเป็นพ่อหมดแม่หมดกันนะคะไปดูกันเลยได้เมื่อกี้เขายิงไฟบอลมาไฟบอลไฟบอลพวกบินไม่เก็บตาไฟบอลไฟบอลไปไฟบอลไม่จีบีทราย เมจิมิไซ่ไฟบอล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 โอ้ยโอ้ยทำไมโดนลุกโอ้โหพี่ไฟบอลมารู้มากไม่ไหวแล้วนะไ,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 ไม่ไหวแล้วเนอะไฟบอลไฟบอลไฟบอลเมจิมิไซ่เมจิมิไซ่ด้วยด้วย ไฟบอลไฟบอลเมจิกเมจิกมิสไซไฟบอลไฟบอลเมจิกมิสไซเมจิกมิสไซไฟบอลไฟบอลเมจิกมิสไซ ไฟบอกแล้วเขาไฟบอลไฟบอลไฟบอ l เมจิงมิซไฟบอไฟบอไฟบอลเห็นจะไปหาด่ะเขาบอกว่าไม่ต้องออกมันก็เล่นได้ปะไฟบอกเล่นไม่ได้ดิไม่จร้เมจิงมิซายเมจิงมิซร ไฟบอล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 เบจิมิไซเบจิมิไซไฟบอลไฟบอลเบจิมิไซอ้ยเบจิมิไซไฟบอลเบจิมิไซไฟบอโอ้ยมันเล่นยากอยู่เด้อ ฟบอลอุ้ยใครยิงใครเมจิมิซเมจิกเมจิกมิซายไฟบอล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 ไฟเมจิกมิซายไฟบอลเมจิกมิซายไฟบอลไฟบอลเมจิกมิซายไฟบอลไฟบอลไฟบอล ไฟบอลอุ้ยเมจิมิไซอุ้ยเมจิมิไซเมจิมิไซไฟบอลไฟบอลอุ้ยไฟบอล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 บิกุ๊บบกุ๊บบกุไฟบอลเมจิมิไซเมจิมิไซเมจิ เบจิกเบจิกเบจิกไฟบอลไฟบอลไฟบอลเบจิกไฟบอลไฟบอลไฟบอลเาไม่บจิกเลยอ่ะจริงว่ะเบจิกเบจิกไฟบอลไฟบอลไม่ออกไฟบอลอุ้ยมาแล้วของพี่มาแล้วน้องเบจิกเบจิก เมจิกสายเมจิกเมจิกมิสไซเมจิกเมจิกตีโรเบอรี่ไฟบอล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 เมจิกไฟบอลโอ้ยมันไม่ออกเมจิกอะไรวะเมจิกเมจิกไฟบอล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 เมจิก เปิดไหมยังไม่บ mm ัสเปิดไหมยังเปิดแล้วนะเพราเปิดแล้วนะไม่ในเกมนะไม่ในเกมนะไม่ในเกมแต่เขาเปิดแล้วไม่บินเลยแมจิกเมจิกไฟบอลไฟบอลแม็จแม็จยิงไม่ออกเลยแมจิกรูปเป็นไงแมจิกระตมจิกเมจิกแต่ถ้าลองไปยิงแต่ระยะไกลทุกคไฟบอลไฟบอลไฟบอลเมจิกไม่ออก แมจิกเมจิกแมจิกไฟบอลไฟบอลอุ้ยเนี่ยเขายังไม่ออกเลยมันต้องออกมันต้องเปิดไมปในเกมมันต้องเปิดไปในเกมแล้วมันต้องพูดได้ถูกถ้าพูดไม่ถูกมันจะไม่นับบัสเขาพูดไม่ถูกมันจะไม่นับแล้วเขา้เขาแล้วเขาต้องไฟบอลใช่ไหมต้องพูดไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วแต่ AI มันจะจับ AI จับได้คำไหนก็คำนั้นแหละไปเริ่มสั่งเวียนได้ไปกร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 ูกรรกรูกรกรูกกรกรรูกรูกกรูกรูกรกรกรรูกรูกกรูกรกรูกรูกกรกรรูกรูกกรูกรกรูกรูกกรกรรกรก ไฟบอไฟบอสไฟบอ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  m i c นีไฟ i c น่ไฟไฟบอกไฟบอสนไฟเฮ้ยเธอไปทาอะไรมาต้นไม้อะไฟบอกไฟบอยังไม่ออกเธอไม่ได้เปิดไบอเธอไม่ได้เปิดเอาเปิดแล้วนี่เมื่อกี้ไม่เปิดไฟบอกไฟบอ m a g i magic, magic missile, fiber. Fiber. fiber, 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 magic, fiber, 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 magic, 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 Fiber magic, mà magic, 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 Fiber magic, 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 Fireball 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 Fire ball. Fire, ball. Fire, ball. Fire Magic Magic อันนี้เธอไม่ได้เปิดไมค์คะ่ะอันนี้เธอไม่ได้เปิดไมค์เนาะเปิดไมค์ก่อนเนาะ magic เปิดแล้วนะเมื่อกี้ไม่ได้เปิดคะ่ะ Fireball Fire บาร์จะมีเสียงพูดมาด้วยดิเขายังไม่ได้เสียงพูดบาร์เลยใน,ในดิสก็ไม่ได้ยิน Fireball Magic แมจิกแมจิกไฟบอลแมจิกไฟบอลไฟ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 แมจิกมิสไซล์ไฟไฟแมจิกมิสไซล์ไฟเฮ้ยมันไล่บี้มาแล้วไฟไฟแมจิกมิสไซล์แมจิกมิสไซล์ไฟแมจิกมิสไซล์ ไฟร์ไฟเมจิกมิสไเมจิกมิสไเมจิกเมจิกมิสไซล์ไเมจเมจิกมิสไซลเมจมิสเมจมิสไเยเมจิกมเมจิกเมจิกเมเม fire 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 magic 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 magic, magic. fire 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 magic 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 fire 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 fireball magic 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 fire fiber fiber fireball magic fire fire magic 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 fire fiber Fi magic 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 fire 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 magic magic fire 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 magic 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 fire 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 fireball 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 magic magic fire fireball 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 Magic, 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 fire, fireball. <laughs> magic, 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 fire, fireball, fireball, fire, fire, fire. fire. Oh. <coughs>

Fire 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 fireball fireball fire fireball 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 magic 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 fire fireball fireball fire, magic magic traded, fiber, magic magic fireball fireball magic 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 Magic, plane ball, plane ball. magic fireball, fireball, magic, magic, major, ball, fireball, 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 magic, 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 fireball, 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 magic, fireball, magic, magic, fireball, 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 magic. Oi, magic, fireball, magic. Magic, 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 magic. Fireball, fireball, magic, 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 Fireball, fireball, fireball. Magic, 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 fireball, fireball. Wait. Oh. magic, magic, magic. Uh. Magic, magic, Fireball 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 magic magic fireball fireball magic magic fireball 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 magic magic fireball fireball magic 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 fireball fireball Magic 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 fireball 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 magic uh oh. <laughs> man magic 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 missile magic missile magic missile magic magic fireball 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 fireball! magic! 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 fireball! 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 magic! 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 fireball! fireball! fire! fireball! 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 magic! magic! fireball! magic! fireball! magic! fireball! fireball! Fireball. Magic, magic, magic. Fireball. Magic. Fireball. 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 Magic, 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 magic. magic. Fireball. Fireball. Magic. Magic missile. Fireball. Fireball. Magic missile. Fireball, fireball, magic missile, magic missile, magic missile, fireball, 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 magic missile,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  fireball, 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 fireball. Fire, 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 fire. ไฟเอีบอไฟเอียบอ๋ฟเอีบอเมจิไมิสไไฟเอยบอไฟเอยบอไฟเอียบอเมจิมิสไไฟเอียบอฟเอยบอไฟเอบอไฟเอยบอเมจิมิสไฟเอบอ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 เมจิกมส่เมจิกมีสายไฟเอยบอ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 เมจิกมสไ ไฟบัวฮึ่าะไม่พูดไฟบอวไฟบอวเนนจิกม่ตายไฟบอวไฟบอวโอ้ยโอ้ยใครยิงมา Fireball! Oh! The loom the loom Magic missile, magic missile. Fireball, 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 fireball. Magic missile, magic missile. Fireball, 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 fireball. Magic missile. Fireball, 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 fireball. Magic missile, magic missile. Fireball Fireball Ủa oh. Ơ, oh, Fireball, Fireball Fire Fire Fire, ơ ơ ơ Fire, Fire, Fire Fire Ơ, oh, Fire. Fire. Fire Fireball Ê, chị biết sai Magic missiles, fireball, uh, fireball, magic missiles, magic, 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 fire, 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 magic, magic, fire, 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 magic, fire, fire, magic, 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 fire, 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 fire. Fireball, ah, fire fire magic fire อะไร đây bạn magic ah, fire. Fire. fire fire magic magic ah, magic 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 fire fire fireball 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 เด็ดพอมากแมจิกไฟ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 บอลไฟบอลไฟบอลไฟบอลแมจิกแมจิกเออไฟบอลอ๋อหยุดประตูไฟบอลไฟบอลไฟบอล ไฟบอลไฟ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 เอ่อไฟเอ่อไฟเอ่อไฟเอ่อบอลบายบายมิสไซมิสไซคอมพลีตคอมพลีตมิสไซไฟเอ่อบอลไฟเอ่อบอล ไม่ใช่ไม่จริงไม่ใช่ไม่จริงม่ใช่ไมจริงไม่ใช fireball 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 ม่จิงม่ใช่ f i r e อ a l l w h o ย you ออเออเออเออดีจังหวะเว้ยไฟ r e b a l ไอเอ้พี่พอแล้วพี่พี่ต้องตามหนูสิเฮ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยไฟ r e b a l ไฟบอลไฟบอล Magic Missile Magic Missile Fireball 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 Magic Missile Fireball Fireball Magic Missile Fireball Magic Missile Fireball เออเออ Magic Magic โอ้ยชี่ย์ชี่ย์ Magic ไฟบอลไฟบอลเมจิกม oh, ิทไซด์เอ๊ะมจิกเวทไซด์ไฟบอลใครทำอะไรอ่ะใครทำอะไรอ่ะเกิดอะไรึไฟบอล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  fireball magic magic fireball fireball fire fireball magic magic holy

magic มิไ์ magic magic fireball fire ออเาเมแมาสเนนเปนแต magic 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 fireball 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 magic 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 พี่ผมกาลังไล่คาถาอยู่พี่ magic มาสต์ไ่ะลูกเติมมาสต์ไ magic magic fireball กถ่ายไปทีละอันนี้ไฟบอลไฟบอลตู้เมจิกโดนไปดิโดนใครเก็บไฟบอลเมจิกไฟบอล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 แมจิกเมจิกเมจิกไฟบอลไฟบอล Fireball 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 Magic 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 Fireball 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 Magic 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 Fireball Fireball. Magic. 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 Fireball. Fire. Magic. Magic. Fireball. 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 Ouais, Magick. Magick. Fireball. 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 Magic. Magic. Fireball. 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 Magic. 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 Fireball. Fireball, fireball, magic, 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 fireball, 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 magic, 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 fireball, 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 fireball. Ooh, fireball, fireball, magic, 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 fireball, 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 magic. Ooh. Fireball, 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 magic, magic, fireball, fireball, magic, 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 fireball, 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 magic, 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 magic. Magic. Fireball, Fireball! Magic Fireball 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 Magic Magic Fireball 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 Magic Magic Fireball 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 Magic magic fireball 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 magic magic fireball ใครคือแม่มมตัวจริงดูนะผมนะครับ fireball fire fireball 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 magic fireball fireball เอ้อเออ magic magic Fireball, magic, magic, fireball, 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 magic. สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดติดตามด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายว้าว